เดี๋ยวเอาไปกินก็เดี๋ยวไปให้คนในหมู่บ้านด้วยนะคือตอนนี้เราก็อ่าจะโล้โล้ปลูกใหม่ทุกคนตอนนี้แม่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมมอสจะช่องมอสพชปาชมเขานะครับก็วันนี้เราก็มากันทั้งหมดสามคนเลยนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ครับผม
ครับผมก็นี่เราก็มากับแม่น้องพัดด้วยนะครับผม
ครับผมก็วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เราก็จะมาเด็ดพริกหยวกกันนะครับผม
ครับผมทำงานในไร่นะครับ
ใช่ครับผม
กับแม่น้องพัดแล้วก็น้องพัดนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็แม่น้องพัดเนี่ยก็อ่าจะพานอนท้ายไร่หนึ่งคืนนะครับผมจะนอนกับแม่ผมเลยนะ
ใช่
พอพรุ่งนี้ก็มีงานต่อนะ ก็ป้าแกเนี่ยบอกกับเราว่าเขาแกเนี่ยจะมาอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยเอ่อหนึ่งอาทิตย์เลยนะเพราะแกเนี่ยได้อ่าบอกกับผัวแกไว้แล้วนะว่าจะมาเที่ยวในหมู่บ้านผมนะอ่าหนึ่งอาทิตย์นะครับผมพร้อมกับน้องพัดนะครับผม
ใช่ ครับ
วันนี้น้องพัดเนี่ยแต่งตัวดูดีมากๆเลยนะ นี่
ใช่
รอไว้ทุกคนนาฬิกา
นี
นี่นะครับผม
่
<laughs> ยิ้มใหญ่เลยนะ
อืมก็โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม
ครับผม
ครับผมก็นี่ก็จะเป็นผักกาดนะครับผมหัวไชเท้านะ ตอนนี้มันก็ขึ้นแล้วนะครับผม นี่เลย มันก็ขึ้นแล้วนะครับผมก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนะครับ ก็อันนี้ก็น้าพิจินดา และแม่พิจินดาก็ได้ทอนนะครับผม ก็ยังเหลือฝั่งนู้นเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเด็ดกันใช่ไหม
ใช่เด็กแล้วก็เอาไปแจกคนในหมู่บ้านนะ
ใช่ครับผม เราจะเด็ดเอาไปแจกคนในหมู่บ้านนั้นนะครับผม โรเชียต่อ เอ พี เอ พี
แล้วก็เบลอ
ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็
จะไปหาแม่น้องพัดเลยนะ
ก็ จะไปหาแม่น้องพันธุ์นะครับผม
ตอนนี้เขากำลังนั่งพักอยู่นะ
ใช่ครับผม
แกเนี่ยทำมานานแล้วนะครับผม
ใช่
เขาก็นั่งคุยกับแม่พวกผมตามภาษาคนดูอ่าคนคน
คนเฒ่า เฒ่าคน คน
ไม่ใช่นะ ตามภาษาคนที่อ่าเหมือนกับอยู่ฝั่งพม่ารู้จักกันมาอย่างเงี้ยทุกคน
อายุ อืม
เพราะภาษาที่เขาคุยก็ภาษาเดียวกับแม่ผมนะ
ใช่นะภาษากะเหรี่ยง
เดี๋ยวไปหาแกเลยนะน้องพัดมา
ไปแก
ยิ้มเลยครับ นี่จมูกแกนี่วันนั้นแกไปจ้ำหอยมาชนกับ
อืม
<laughs> ชนกับก้อนหินนะ ได้แผลมาหน่อยหนึ่งนะ
ใช่นะ
ไปไปหาแม่ก่อน
เรีย
เนี่ยแกก็นั่งคุยกันอยู่เดี๋ยวสัมภาษณ์เขาหน่อยนะ หน้าตาแกเนี่ยเริ่มสดชื่นขึ้นแล้วนะนี่มือชมือม้าเชีย
มามาละมา
อืมถามว่ามือชมือม้าเชียแปลว่าทำงานสนุกไหมมือม้าละเมอมือม้าละเมอแปลว่าอ่าสนุกนะอืมปล่อยซาเชีย
เชบไว้นะเชบไว้ก็มาบ้าก็ล้างบ้าก็บ้ามา
อืมเขาบอกว่าเอ่อพอถามว่าเหนื่อยไหมเขาบอกไม่เหนื่อยนะ ก็อ่าเหนื่อยไม่เหนื่อยนะ แต่ว่าเราทำงานเนี่ยเราก็ได้ตังค์นะ ถ้าไม่ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์นะ
ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้คือที่มาทำงานเนี่ยก็คือแม่ผมจ้างนะนี่ก็ยังได้ตังค่าขนมน้องพัดแล้วก็แกเนี่ยมาอยู่กับพวกผมเนี่ยหนึ่งอาทิตย์นะแกได้บอก แกได้บอกผัวเขาไว้นะว่าจะมาเที่ยวในหมู่บ้านผมเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ผมยังไม่ได้คุยเรื่องการเรียนก็แกน่าจะให้น้องพันเนี่ย ได้เรียนหนังสือด้วยนะทุกคน จะให้น้องพันเนี่ยเรียนหนังสือนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวให้แกนั่งพักสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไป เก็บพริกหยวกให้คนในหมู่บ้านกินด้วยนะ
พี่เยอะ
ให้เขานั่งพักไปก่อน
ใช่
เพราะเขาก็ทำงานกับพ่อแม่เหนื่อยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกก่อนนะ ถ้าเขาทำเสร็จเดี๋ยวเขาก็คงไปช่วยเรานะ ถ้าเขาพักเสร็จนะครับผม ไปเรื่องแรกเลยต้องไปหาปลา เอ้ยต้องหากระป๋องก่อนนะ
กระป๋อง
ไม่ใช่ปลากระป๋องนะ
ใช่
ใช่ป่ะน้องพัด
<chuckles>
ต้องไปหาปลากระป๋องก่อนหรือว่าไปหาปลากระเอ้ยไปหา
กระป๋อง
ป๋อง
กับ
อะ หาอะไร หากระป๋องหรือว่าหาปลากระป๋อง
ป๋อง
หาป๋อง โอเค ไปรู้เรื่อง
ไป
ลุย ลุยไหม ลุยเปล่า
โอโอเคอีละ
ลุยไหมครับ
เลย
<laughs> แกนี่ยังเขินๆกล้องนะ
ใช่ ไม่ค่อยกล้ายิ้มนะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปหากระป๋องกันดีกว่า เพื่อที่จะเด็ดใส่พริกนะ
ใช่ครับ
ที่ที่เราต้องรู้เนี่ย เดี๋ยวอ่า <coughs> เราเนี่ยจะต้องไปต้องปลูกใหม่นะ เพราะว่ามันเริ่มหมดอายุขัยของมัน มันเริ่มหงิกหมดแล้วนะทุกคนนี่
ใช่
เพราะมันค่อยโดนพวกยานะ ส่วนมากแม่ผมเนี่ยจะปลูกเป็นธรรมชาติเลยนะ จะใช้พวกปุ๋ยขี้ไก่รดน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอยู่ได้ไม่นานนะทุกคน เนี่ย
ใช่นะนี่นะ
ไม่ได้ใช้สารเคมีนะ
มันแบบ มันยิกมาเลยนะครับผม
ใช่ มันก็เลยมีอายุขัยที่จะน้อยหน่อย แต่ก็ยังออกผลออกลูกเนี่ยถือว่าลูกดกลูกสวยอยู่นะ
ใช่นะยังสวยๆอยู่เลย
ใช่ ใช่ แต่ต้นพริกต้นนี้แม่ต้องเก็บไว้ สวยนะ นี่นะทุกคน ลูกคือลูกดกเลยนะ
อืม
ฝนที่นี่ก็เพิ่งจะตกมาทุกคนวันนี้ดีเลยแม่จะได้ไม่ต้องรดน้ำแปลงผักนะ
ใช่ฝนตกเอง
ก็ไฟป่าเนี่ยก็จะได้ดับไปด้วยนะเพราะเมื่อวานนะไฟ เนี่ยมันลามไปถึงเอ่อบ้านกระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบที่ พ่อน้องมอสเนี่ยอยู่นะ
พอน้อง ใช่
เออ
เวอร์แหละ
แต่ว่าส่วนเบื้องเบื้องส่วนหนึ่งเนี่ยแม่ผมเนี่ยก่อนจะถอนเนี่ยก็ได้เด็ดมาส่วนหนึ่งนะ
ใช่เขาเสียดายด้วยนะ
พอจะเด็ดทิ้งเลยก็ไม่ได้นะเสียดายของนะ
ใช่ครับผม
นี่ก็ยังพอพอขายได้อยู่นะ ส่วนที่เราเด็ดนั้นเราจะเด็ดให้คนในหมู่บ้านกินนะเพราะเขาก็อยากกินนะเขาสั่งกับเราไว้นะทุกคน
ใช่ครับ
เอากระป๋องไป พร้อมลุยไหมครับ พร้อมครับไหนพอดีพร้อมครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวจะได้ไปเรียนแล้วต้องพูดเก่งๆนะ ไป เดินไปเลยเดินนำหน้าพี่ไป พระอาทิตย์ทุกคน เพิ่งจะมีแดดนะ
ใช่ เพราะฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับผม อืม ได้ดู
นี่นะบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวที่ผมสัตว์นะ คุณแม่ผมทำงานแล้วนะ อืม
ใช่
โอ้โห แกแกป้าบุญนะแกขยันนะ
ใช่ครับผม
แต่แม่ผมก็ให้ค่าแรงนะทุกคน เดี๋ยวเขาลองนี้กันดีกว่า ลองนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะ เด็ดไปพอประมาณพอกินนะ โอเคน้องพัด เองจำได้ไหมที่นะพี่สอนยังไงอ่ะ นู่น
ไม่ใช่
เออเม็ดละ
เอาหมดเลย
เออเอามือ
ถอดเอ้ย ถอดเลยเด็ดเลยใช่
เด็ด จะห้องไปเหรอห้องนี้เหรอ นี่เออ
ไม่ใช่
เออไม่ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยอ่าจะขอเก็บแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราก็ จะขอเด็ดทิ้งก่อนนะครับผม
เนี่ยไม่เป็นเรื่องเลยน้องน้องมด น้องพัดเนี่ย สองสามเม็ดเลยเนี่ย อืม
เยอะ
เออ คือต้องละ
โอ้ดูว่าอ้วนๆเลยนะครับผม ไม่ใช่นะอึ้งมา
เออเออนะคะชื่อ
อ๋อ
ตอนนี้แม่น้องพัดก็กำลังมาช่วยเราเก็บแล้วนะคะผม นู่นเลย อืม เอาเอามือเอามือ เอาคู่เอาเสร็จแล้วอุ้ยก็ เกี่ยวเรียวหมา
มา
ผมถามว่ามาอยู่ที่สนุกไหมมามาก็แปลว่าสนุกนะทุกคน แกชอบนะ เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะต้องคุย กับแกเรื่องการเรียนของน้องพัดเองนะเพราะผมอยากให้น้องเนี่ยเรียนนะ น้องพัดเนี่ยฉลาดเรียนรู้ไวนะครับผม
เดี๋ยว อันนี้เด็ดได้นะอ้วนๆไปนะ อ้วนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย เด็ด นี่
เออมาเชื่อมามาเกอ
แม่น้องพัดบอกว่าทำงานเป็นนักสนุกนะครับผม
มาเออสะอาดเกอ
มากันแน่ อืม
มาจ้าน่ะมาเชื่อมา
มาละ
แล้วมาเชื่อมามาเกอ
อืม แม่น้องพัดบอกว่าทำเขาทำงานเป็นนักสนุกนะครับผม นั่นแหละคุณนั่นแหละ
เราดูก็ดูยา มาควา
ดูล่ะ ตอนนี้เขาเขาบอกว่า ลูกแต่ละลูกเนี่ยก็คือแบบใหญ่นะครับผม มันลูกก็ใหญ่นะ แบบเขาบอกว่าแบบมีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็ต้องยินดีนะก็
น้องพัดเนี่ยลูกเบลเลอร์เลย นั่นเนี่ย เนี่ย
น้องพัด
เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่เออนั่นแหละ
ซื้อหนูไหมจ๊ะ
มา
ไม่ได้ไหน
มันก็ยังพอมีลูกสวยนะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวมือเนาะชัวร์ละในผ้าเสื้อผ้าเดี๋ยว
อ๋อ
เออ เออนั่นแหละ
นี่เปิดมา
เออ ผมบอกนั้นสวยนะ แล้วก็นี่ลูกนี้ อืมอย่างงามเลยทุกคน นี่ใหญ่มาก เดินบังเดี๋ยวมือ เอาเลยดิ โชว์ละค่ะโชว์ละค่ะ ยิ้มยิ้ม ยิ้ม
มาโอเค
อืมเนยเนยเนย <laughs> ให้เขายิ้มนะทำงานแบบมีความสุขนะทุกคน
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเด็ดพริกกันแล้วนะคะผม
ก็นี่เลยนะครับผมเราก็เด็ด พริกได้ครึ่งกระสอบนะครับ นี่เลยนะ ก็เราก็จะเอาไป แจกเอิม
เอ่อคนในหมู่บ้านนะเพราะ
ใช่ครับ
ในคนในหมู่บ้านเนี่ยก็อยากกินพริกเหมือนกันนะแต่ว่าเขาจะซื้อกินน่ะมันราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะพริกหยวกตอนนี้ตกอยู่ที่ราคาประมาณโลกิโลละสามสิบกว่าบาทนะทุกคน
ใช่ อืม
ใช่เขาก็อ่ามันเราเนี่ยจะทิ้งก็เสียดายนะเพราะเราก็เริ่มโลละที่มันเห็นงงอมันยังกินได้นะมันไม่ได้เสียข้างในนะทุกคน
ใช่เราก็ ใช่ครับผม
นี่มันแค่ขายไม่ได้ราคาแล้วเราก็เลยอ่าเก็บเผื่อชาวบ้านเขาด้วยนะ
ใช่ ก็ เดี๋ยวเราก็ต้องให้เราก็ต้องทำประกอบทำแกงตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ให้แม่แล้วก็ ป้าบัวกินนะ
ใช่ครับผม
เพราะเขาทำงานเหนื่อยๆแล้ว
ใช่
ทำงานเหนื่อยๆแล้วมาทำกับข้าวมันจะเหนื่อยยิ่งกว่าเดิมนะทำกับข้าวให้แกเลยดีกว่า
ใช่ ก็เราก็ต้องไปหาเอาผ้าถุงมาให้เขาด้วยใช่ไหมครับผม ก็โอเคครับผม คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมคลิปแรกก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมและพี่จินดาด้วยนะครับผม ก็โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวมั้ง ก็